ครับพี่น้องครับผมก็ได้มาเห็นป่าบัวหลวงครับ ผมบ่ฮู้ว่าบัวหลวงพันธุ์นี่หยังครับนี่นะครับ งามงามครับพี่น้องครับ นี่นะครับ สุดสายลูกหูลูกตาเลยครับพุ่นครับ เพราะว่ามัน เกิดอยู่ในคลองครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาปลูกไว้ครับ ผมว่ามันต้องมีคนเอามาแพร่พันธุ์ไว้ครับเพราะว่าคันให้มาเกิดเองคือสิบ่มีหรอกครับ ผมคิดว่า เพราะว่ามันสิมีแต่อยู่ฝั่งนี้ไหมครับ ถ้าเกิดข้ามสะพานมาฝั่งนี้เห็นบ่ครับ ฝั่งนี้มันสิบ่มีหยังไหมครับ นี่เห็นบ่ครับ ฝั่งนี้สิบ่มีหยังครับ นี่ครับมันสิมีแต่อยู่ฝั่งนี้ครับนี่ครับ โอ้ยงามครับ งาม คุณครับบัวหลวงครับ งามงามครับ นี่ครับ เบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าขันที่มาเก็บของเพิ่นบ่ได้แล้วครับอาจจะโดนจับ เพราะว่าเพิ่นมาปลูกไว้ครับบ่แม่นมันขึ้นธรรมชาติเด้ เพราะว่าเพิ่นก็มาเก็บขายอยู่ครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ไปไหว้พระ นี่ครับ ผมบ่ฮู้ว่าพันธุ์อิหยังครับ งามงามครับ ครับผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีก บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ทุ่งบัวหลวงครับ เพราะว่า มันเหี่ยวไปแล้วก็มีครับ ครับกับพ่อสำนีสำสำนีก็เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะพ่อหอมปากหอมคอครับ เบิ่งแล้วก็มีแห้งใจเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแห้งครับ